สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford New Era รามอินทรากม.7 ค่ะ วันนี้นะคะลูกหมูจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรุ่น Ford Ranger นะคะ wildtrak จะเป็นปี 2021 นะคะ ซึ่งราคาเปิดตัวนะคะของเขาจะมีด้วยกัน 2 ราคาด้วยกันค่ะ ราคาแรกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะไม่มีโรลเลอร์ลิฟต์นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวมีโรลเลอร์ลิฟต์นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 159,000 บาทค่ะ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นสีส้มนะคะ สี limited ราคาของเขาก็จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูสเปคคันนี้ว่าเจ้า wildtrak เขามีอะไรให้น่าเล่นกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบใหม่นะคะ จะเป็นแบบตะข่ายนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของ wildtrak นะคะ จะมีตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดจะเป็นสีส้มนะคะ เฉพาะรุ่น wildtrak นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นรถสีอะไรนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็ยังจะเป็นสีส้มนะคะ มาในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ผสม daylight แต่แบบใหม่ก็คือจะเป็นรมดำนะคะ ตรงนี้เลย มาพร้อมนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ 4 จุดนะคะ เป็นเตือนการชนด้านหน้านั่นเองค่ะ มาในส่วนของด้านข้างค่ะ จะบอกก่อนว่าด้านข้างของเขาอ่ะก็จะเป็นแบบสีดำเงานะคะ ให้เป็นแบบทรงสปอร์ตนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ครอบแก้ม แล้วก็นี่นะคะ ครอบมือจับตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำเงาหมดแล้วค่ะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ยึดติดกับหลังคาเลย นี่นะคะ แล้วก็สังเกตไหมคะว่า roll bar นะคะ จะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ ตัดสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกันสีดำเงากับสีตัวรถนะคะ roll bar สปอร์ตของ wildtrak มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็โรลเลอร์ลิฟต์นะคะ ที่ลูกหมูบอกเมื่อกี้ว่าราคาต่างกันอยู่ที่ 30,000 นะคะ เดี๋ยวลูกหมูลองทำให้ดู ตัวนี้ที่ลูกหมูรีวิวอยู่นะคะ จะเป็นแบบมีโรลเลอร์ลิฟต์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ เดี๋ยวลูกหมูลอง test ให้ดูดีกว่าค่ะ ว่าใช้งานกันยังไง นี่นะคะ จะเป็นกุญแจนะคะรถนี่เดี๋ยวลูกหมู มันจะสามารถนะคะ เปิดปิดตรงนี้ด้วยกันได้ 3 จุดนะคะ จุดแรกนะคะก็คือตรงพวงกุญแจนะคะ แล้วก็จุดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลูกหมูลองกดให้ดูดีกว่า แล้วก็ในส่วนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าของคนขับนะคะ เดี๋ยวลูกหมูรีวิวตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตรงส่วนของคนขับนะคะ ว่าเขากดตรงไหน กันชนนะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุดนะคะ เตือนกันชนท้ายนะคะ มาพร้อมกล้องนะคะที่มาจากโรงงานนะคะ กล้องตัวนี้จะแสดงในหน้าจอนะคะ หน้าจอ Android ขนาด 8 นิ้วของเรา เปิดในห้องโดยสาร อะไรแปลกตาไปไหมคะ นี่นะคะเบาะหนังนะคะแบบใหม่นะคะของ wildtrak กันเลย จะเป็นสีส้มตัดตรงกลางนะคะ ให้ดูสปอร์ตนะคะ มาพร้อมนะคะ ตัวหนังสือ wildtrak นะคะ ทั้งห้องโดยสารกันเลย เปลี่ยนหมดเลยนะ เป็นรูปแบบโฉมใหม่ของ 2021 ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีจอนะคะ Android ขนาด 8 นิ้วค่ะ ซึ่งเป็น แบบSync 3 แบบใหม่นะคะ เป็นแบบเวอร์ชัน Apple Link นะคะ เป็นเวอร์ชัน3.4 ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ในระบบทั้ง iOS นะคะ แล้วก็ Android ได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ สเปคของเขานะคะ ก็จะมีmultifunction นะคะ ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็บังคับเกี่ยวกับ FM นะคะ